ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็มาเปิดกาชานี้กันหน่อยนะ กาชาพันปีนะครับ ก็จะมีแชทโยโรอิจิ แล้วก็ ชิบะ ชิชิบะกันจู โอเค มาวันที่ สามสิบ เดือน เก้า ถึงวันที่ สิบห้า เดือน สิบ ครับ ก็ครึ่งเดือนกันไปเลยเยอะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอไปดู rate ก่อนนะฮะ ตู้นี้ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับตู้นี้เลยนะ ยี่สิบห้า step ได้ตัวเลือก ห้าสิบ step ได้ตัวเลือกเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นตัวเลือกแบบครบถ้วนหน่อย อืม ตัวร่วมตู้ก็จะมีชินจิ อ่า เดนจิโร่ มาสกิแดง โทชิโร่แดง อิจิโกะ ม่วงเทพทู นะฮะ อ่า คิวเก้ แบมเขียว ป้าฟ้า แชทแดงนะฮะ ก็แชทแดงอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว ป้าฟ้ายังได้ใช้ครับ แบมเขียวได้ใช้บ้าง หรืออาจจะไม่ได้ใช้แล้ว คิวเก้ถ้าไม่มีตัวได้ใช้แน่ครับ อิจิโกะเทพทูได้ใช้ในหอคอยแน่นอนครับ โทชิโร่แดงได้ใช้ยืนข้างอยู่นะตอนนี้ มาซิกิแดงได้ใช้แต่ก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ใช้เร็วๆนี้เหมือนกันนะเพราะมีตัวที่ดีกว่าแล้ว อ่า ชินจิยังได้ใช้อยู่ครับ ตัวดีด้วย เดนจิโร่ได้ใช้ครับ แล้วก็เป็นตัวดีด้วย ถึงจะไม่ได้ใช้ยืนข้างก็ยังได้ใช้เป็น ซับได้ครับ แชท มนุษย์ โจมตีใกล้สังหาร สตาร์ลิเตอร์สังหารมนุษย์ ตัวนี้เหมือนจะเป็น พี วี พี นะ เมตา พี วี พี ตัวใหม่นะฮะ ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะ เดี๋ยว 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 ทำคลิปแยกอีกทีนึง ไร้สังกัดสังหารยมทูต plus นะครับสำหรับกันจูม่วง ตัวนี้ตีปกติเหมือนกัน ว้าว อ่าฮะ ไม่ใช่ตัวดันกิว อ๋อ อย่างนี้ก็เป็นเมตาสายตีปกติครับ แล้วก็มีซับสตองด้วย ซับสาย skill ด้วยครับ ตัวนี้ได้เป็น meta สายตีปกติของสีม่วงครับ ป้าครับ อันนี้ต้องเป็น เอส พี แน่ๆ เอ้ย ยาจิโยโยริจิ เอ่อยมทูตสังหารและสังกัด เอส พี อืม อี เอ็กซ์ เพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉิน โจมตีแรง อี เอ็กซ์ น่าสนใจอ่ะ อี เอ็กซ์ น่าสนใจนะครับ แต่ก็จะไปเล่นแบบต้องการฟาร์มแรงก็จะไม่ได้นะ แต่เล่นสายทั่วไปฟาร์มทั่วไปแบบ อีเวนต์นู้นนี้นั้นอันนี้น่าสนใจเป็นอีเวนต์ที่ ได้ระยะหลบหลีกฉุกเฉินว่าเราจะคล่องแคล่วตัวขึ้นนะครับ ยี่สิบสาม สามร้อยหกสิบไม้ตายแต่สถานะหกสิบ ไม่ติดไฟเลือดเต็มสามสิบติดแรงดันวิญญาณหนึ่งร้อยโอเค ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ <coughs> อี เอ็กซ์ เป็นเหมือน skill โอเค ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจัดเลย เช็คเวลาสักครู่ครับ โอเค step ที่หนึ่งผีเสื้อสามตัวเอาเลยเหรอ step แรกก็เอาเลยเหรอ
ずいぶん人手不足なんだね、
โซโซสตี้ว้าว
ソウルソサエティって。
อ๋อแบมเบต้าครับโชว์ขาอ่อน ตัวนี้มาแรกๆขายดีจัดอะเพราะว่ารูป art มันแบบขาโชว์ขาอ่อน step สอง ผีเสื้อสองตัว อ่ะฉันขอปฏิเสธจัดมา อ๋อเดนจิโร่ครับ ถ้ามี น้องอิโนเอะส่วนมากจะเป็นตัวเดียวนะเราจะได้แค่ตัวเดียว <coughs> แต่ก็มีบางทีเราจะได้สองตัวเหมือนกันนะครับ อ่า จัดหนักมาเลยพวก อันนี้เราจะได้สองตัวนะถ้าสกิชิมะมาครับ โทชิโร่ครับตัวที่หนึ่ง มาสกิครับโอเค โทชิโร่และมาสกิแดง <coughs> step สี่ step นี้ไม่น่าออกนะเพราะว่ามันออกมาสาม step แล้ว step นี้ออกก็จะแปลกๆหน่อยไหมเอาออกเฉย
黙って見てるだけなんて私にはできない。
โอ้ มาสกิมาสองแล้วครับ step ที่ห้าครับ อันนี้ออกออกแน่นอนหนึ่งตัว
春光雷神戦記。
อ่ะมาครับ ชิโฮอินโยรุอิจิครับโอ้โห บึ้ม ทำไมเจ๊แกไม่ใช้ดาบฟันวิญญาณวะบางทีเราก็อยากเห็นเจ๊ไคกับบางไคของเจ๊แกเหมือนกันนะ แต่เจ๊เจ๊แกก็ไปพัฒนาทางด้านของฟาร์มเร็วนู่นน่ะ step ที่หกครับโอเค โยรุอิจิมาแล้วหนึ่งนาทีนี้ หกไม่มี เจ็ดอ่ะ สองตัวสามตัวทิ้งท้าย โอเค
この姿の正しき名はクインシー・フォルステンディヒ。
คิวเก้ เฮ้ย มีอีกตัวเหรอ
黙って見てるだけなんて。私に。
โอเค มาสกิมาสามแล้วครับ สเต็ปที่แปด ผีเสื้อตัวเดียวบินหลงเหลงมาก สเต็ปที่เก้าอ่ะ ไม่มี สเต็ปที่สิบ สเต็ปสุดท้าย <coughs> อันนี้ต้องมีแน่ครับ อย่างน้อยหนึ่งตัว
イチゴが戦うなら俺は力を貸す。
โอ้ แชทตัวเก่าครับ ใช้ใน พี วี พี ซึ่งปัจจุบันถ้าไม่ใช่ ห้าทับห้า เล่นไม่ไหวแล้ว ถึงจะเป็น ห้าทับห้า ก็ยังเล่นไม่ไหวอยู่ดีครับ ตัวเมตาใหม่ๆนะ ปัจจุบันนี้มันโหดเกินต้าน แต่ถ้าเราไม่มีตัวไหนเล่น แชทตัวนี้เล่นได้ครับ ปลดจาก พี วี พี แล้วก็น่าจะเหลือหน้าที่เดียวคือหอคอยนะครับ นี่ผมกดสเต็ปสิบเอ็ดมาเหรอ แต่ไม่เป็นไร กดต่อเลย สิบสอง กดต่อจนเพชรหมดแล้วแหละ ผมมีเพชรอยู่ สามพัน ครับ แล้วถ้ามันหมดแล้วผมน่าจะต้องเอาเพชรไปเปิดต่อให้มันครบ สิบห้า สเต็ปนะ น่าจะเป็นสเต็ปสุดท้าย เพราะมันได้แค่นี้ <coughs> มาหน่อย ฮึบ โอ้โห ไม่มา สามสเต็ปก็ไม่น่าไปต่อมันเลย โอเค เดี๋ยวไปดูตัวที่ได้กันครับ ก็หน้าตู้ก็มาตัวเดียวเองนะเนี่ย ตัวที่เพิ่งได้อยู่รับ ปั๊บ เฉพาะห้าดาว ปั๊บ มาสกิแดง สาม ครับ แชทแดง หนึ่ง ครับ โยริจิหน้าตู้ หนึ่ง ครับ อ่า โทชิโร่แดง หนึ่ง ครับ เดนจิโร่ หนึ่ง ครับ เบมเบต้า หนึ่ง ครับ ทั้งหมด เก้า ตัว สิบสาม สเต็ปนะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมน่าจะมาทำคลิปสั้นอีกทีอะ สเต็ปที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ถือว่าดวงโอเคนะ ไม่ได้เกลือมากนะฮะ ไม่ได้เกลือเพราะว่ายังได้หน้าตู้ แต่ถ้าได้หมดนี่เราไม่ได้หน้าตู้นี่ถือว่าเกลือนะฮะ ก็ เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ